สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ yippyying Channel นะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่เกม ROV ค่ะ และเกมนี้ก็เป็นเกมแรกของซีซั่นที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ดองคลิปไว้นานมากแล้ววันนี้ก็ได้เวลาเอาลงสักที เริ่มต้นมาเขาก็ให้กดรับรางวัลจากซีซั่นที่แล้วนะคะ และซีซั่นนี้ก็เริ่มต้นที่ Diamond นั่นเองค่ะ วันนี้เรากดมากับทาร่าแล้วก็เพนนะคะ ซึ่งเกมแรกของซีซั่นนี้ก็เล่นอลัมเลยละกัน เหมือนจะเป็นตัว signature นะรองจากคิกซี่ เริ่มเกมก็ไปช่วย mage เลนกลางปกตินะคะ แต่เกมนี้ก็เหมือนจะเล่นยากหน่อยเพราะว่าอีกฝั่งเขากดสิบมานะ แต่ช็อตนี้ทีมเราก็เก็บสิบไปได้ first blood เลย แต่ก็พลาดท่าถูกเขา kill คืนไปเหมือนกันนะ แล้วจังหวะนี้ก็คือแย่งกันตีมังกรนะนัวเลยที่หน้ามังกร เพราะว่าไม่มีใครยอมเลย เพราะเราจะต้องแย่งเอามังกรตัวนี้ให้ได้ มาดูจังหวะ fight ที่เลนกลางบ้าง ตอนนี้คือเพนเราแบบ kill รัวๆเลยอะต้นเกม คือโหดมากเลยอะเพนตัวนี้เอาจริงๆ เอาเรื่อง แล้วจังหวะนี้คือเลนล่างกำลังจะมีประเด็นนะ แล้วก็เลยต้องวิ่งไปเติมเพื่อนนะ แล้วดูซิปดิ ดู ไม่สนใจเลยมันก็เดินตามเพื่อนเพื่อที่จะไปช่วยไวโอนะ แล้วมันก็อมไวโอไปได้ แต่ทีมเราก็ตามมาซ้อนแล้วก็ส่งซิปกับไวโอกลับบ้านไปได้นะ ตามด้วยโลลิออนเลย แล้วจังหวะนี้อีกคนนึงยังไม่ยอมกลับก็เลยส่งกลับไปด้วยเลยสี่คน ทีมเราก็พยายามดันป้อมเขาทุกเลนเลยนะ คือทำเลนให้ได้มากที่สุดอะตอนนี้ แล้วเพนแล้วก็คิวไปรัวๆเลยอะแล้วตอนนี้ก็มีคนน้อยใจแล้วหนึ่งก็คือ carry เขาบ่น เพราะว่าโลไม่ค่อยอยู่เลนกับเขาเลยอะพวกเราก็เดินเกมไปตามปกตินะ ไม่รู้ทีรี่จะหายน้อยใจไปหรือยัง แล้วจังหวะนัวๆก็มาถึงแล้วว่าตอนนี้ หลังจากจบ fight นัวๆเมื่อกี้เราก็ได้โอกาสดันเลนกลางของเขานะ ตอนนี้เราก็มี creep มาด้วยแล้วอะโอ้โห แล้วเราก็ไปล็อกซิปอะ
โหจับเลือดเต็มจับเลือดเต็มอย่าไปจ้า
ขอโทษมันล็อกไปแล้วอะแต่ทีมเราก็ช่วยกันดันอยู่นะ แล้ว fight นี้ทีมเราก็ชนะ fight จนกระทั่งเราสามารถตีป้อมเขาสำเร็จ แล้วโอกาสจบบ้านก็มาถึงพวกเราช่วยกันตีบ้านของเขา แล้วก็ชนะไปในที่สุด จบเกมแล้วไม่รู้ว่าตีลี่จะหายงอนหรือยังนะ ได้หนึ่งดาวแล้วนะตีลี่